เราจะเอาไดเม่จังเข้าทะเบียนบ้าน
นี
ก็คือโรงพยาบาลแจ้งเกิดน้องเรียบร้อยแล้ว
่
วันนี้
แล้วทีนี้เราจะมาเอาน้องไดเม่เข้าบ้านกันเนาะ
มาอยู่กับป๊าป๊ากับมามีนะลูกนะ
โอ้
ป๊าค่ะ
ยไป
สวยไหมคะ
สวยสุดๆเลยอะว้าว เหมือนหมาเลย เธอดูลูกเขาสิ ดีใจมากเลยใช่โย
เออ <laughs>
เย
เอ๊จะได้เข้าทะเบียนบ้านกับมัมมี่กับป๊าป๊าแล้ว
้ อันนี้ไม่ได้จับแต่งอะไรเองนะ มันทำเองนะเนี่ยอันเนี้ยดูดิ
เออ เออใจโย
ใช่โย เข้าบ้านกันนะลูกนะ
เออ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 
ดูหน้าเขาดิ ดีใจสุดๆ
เออ
ดีใจสุดๆ
ตื่นเต้นจังลูกจะได้มาอยู่บ้านกับเราแล้ว
อืม
น้องมิเกลคะ พี่เอิญก็มีนะ เหมือนมิเกลไหม
เหมือนหมา เสร็จแล้วฮะ
ลูกสาวได้มาอยู่กับเราแล้
ดีใจไหม
ว
ดีใจไหม
ดีใจมาก
ไดเม่ได้อยู่บ้านของเราแล้วครอบครัวไดเม่ค่ะ
ครอบครัวไดเม่รอเป็นพี่เลี้ยงออนไลน์แล้วก็เดี๋ยวเราจะตั้งช่อง เอ้ย เราจะสร้างช่องไดเม่
ไอ้วันน้อย เย้
อุ้ยเธอเธอเป็นบิดาภูมิกวิน มารดาภาริตา
โอ้
เป็นพ่อแม่เต็มตัวแล้
ย ใช
ว
่
เต็มตัวตั้งแต่วันที่น้องออกจาก
แล้ว แล้วถ้าคนแล้วถ้าถ้าคนที่สองล่ะ
คลอด คนที่สองหมายถึงว่าจะตั้งชื่ออะไรเหรอ
ใช่
เอาคนแรกก่อนที่รัก คนที่สองพอก่อน
เอา
เขายังไม่อยากมีไม่เอา
เอาเอาเลย มาพร้อมคืนนี้เลย
ไม่ ยัง คืนนี้อะไรล่ะ